สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้มาทำ Limited Quest ของมิรันดาตอนที่ 6 นะครับ ก็มารับ quest เป็น quest ผจญภัย ทำโซโคเล็ก ช็อกโกแลตนะ <laughs> เอาละรับ quest เลย โอเค ให้ไปไหน โดต้องมีโซโคเล็ก 100 ด้วย แล้วถึงมาหาศาสตราจารย์จูริโน ที่เมืองเนเปิล เพื่อทำการค้าขาย จากเอาโซโคเล็กนี้มาให้เขานะ โอเคครับงั้นอย่างแรกเลยเราต้องไป ทำภารกิจหาโซโคเล็กจาก ทะเลแคริบเบียนนะครับ มาได้ 100 และเปลี่ยนที่หมู่บ้านอย่างที่เคยทำมานะครับ หลังจากที่เราไปเอาโซโคเล็กมาจากทะเลแคริบเบียนมาครบแล้วนะครับ แล้วก็มาทำภารกิจไปหาศาสตราจารย์จูริโนที่เมืองเนเปิล ไปหาศาสตราจารย์เลยครับ ขึ้น quest ใหม่ มิรันดาโซโคเล็ก ศาสตราจารย์พวกเรากลับมาแล้วค่ะ โอ้คุณนำเอาโซโคเล็กมาเยอะเลยนะ แล้วมันจะสามารถเพียงพอที่จะ ใช้กับเทศกาลได้ <laughs> นี่แหละจะมี ขวดเปล่าอยู่ที่นี่เอาก็เตรียมใส่ลงไปนะ ได้ไหม ฮิฮิ แล้วก็เตรียมกัน เธอทำมิรันดาโซโคเล็กจากศาสตราจารย์จูริโน โทริโน ลองดูซิว่า สิ่งนี้จะนำกลับไปที่ โรงเรียนของคุณ เผื่อพวกเขาจะเปลี่ยนใจ จะไปเปลี่ยนปรับปรุงให้รสชาติอร่อยแล้ว เดี๋ยวไปให้อาจารย์ทางนู้นเขาดู ได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย โทริโนว่า โอ้นี่เป็นความคิดที่ดีมากเลย แล้วรีบ ไปแล้วจะกลับมานะ
Did you bring me something good?
ดูซิ quest ต่อไป ต้องไปที่เมืองจีนัวครับ มาถึงเมืองจีนัวแล้วครับ ก็โทริโนก็จะบอกว่า คุณคิดว่า professor จะชอบสิ่งนี้ไหม professor ในที่นี้ ศาสตราจารย์ในที่นี้ที่เขาพูดถึงก็คือคุณครูของโทริโนนะครับ ซึ่งตอนที่ผมดู ตอนที่1ที่2เนี่ยผมยังเข้าใจว่าเป็น ศาสตราจารย์จูริโนแต่นี่คนละเมืองกันนะครับ นี่เป็น อาจารย์ของโทริโนที่อยู่ที่เมืองจีนัวนะครับ โอเคครับ ก็โทริโนคิดว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยจะชอบ ช็อกโกแลตที่ ทำขึ้นมาไหม <laughs> โซโคเล็กมิเรนดาเนี่ย มิเรนดาตอบว่าแน่นอนรสชาติมันดีขึ้นกว่าก่อนเลยนะ ยังจำสิ่งที่ มาทินด้าเคยพูดไหม คุณต้องให้คุณค่าของโซโคเล็กเพิ่มขึ้นนะ ทุกอย่างมันต้องมี story อะครับจะมีมูลค่าเพิ่มได้ <laughs> เทอริโน่ก็บอกว่าถูกต้องนั้น เจอกันอีกทีนึงนะ เราไปที่โรงแรมครับ มาทินด้าบอกว่าอร่อยจังเลย ชิม เมลินดาโซโคเล็ก ฉันอยากจะขายสิ่งนี้ที่โรงแรมของฉัน อะ มันจะดีเหรอ <laughs> มิลินดา แน่นอน มันใช้ชื่อว่ามิลินดาโซโคเล็กเนี่ย คุณก็รู้ว่า ชื่อเสียงของคุณก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะถูกต้องไหม ผู้คนก็ แวะเวียนมาที่นี่เพราะว่ามาเยอะเลย เพราะชื่อเสียงของคุณ อ๋อฉันเป็นคนมีชื่อเสียงเหรอ มิลินดา มิลินดาบอกว่า คุณเป็นนักผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย และได้ ร่วมมือกับ พี่โตของเรา <laughs> เพียโตคอนติ คุณก็มีชื่อเสียงเลยทีเดียว สิงอ่ะเป็นยังไงเนี่ยผลลัพธ์เทอริโน่กลับมาแล้ว เทอริโน่ ทำไม ทำหน้ายาว <laughs> ทำหน้าซีดอย่างนั้นนะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ศาสตราจารย์เขาไม่ชอบคุณครูของเทอริโน่เขาไม่ชอบเหรอไม่ ศาสตราจารย์ครูของฉันชอบมันเลย อ้าวแล้วมีอะไรผิดปกติเหรอ เทอริโน่บอก อะไรนะ แต่ว่า ทำให้ฉัน ตกกระจายผิดหวังเลยเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ของฉันก็ไม่เปลี่ยนเกรดให้ฉันน่ะเอ้าทำไมอ่ะไอ้ของดีๆให้แล้วเนี่ย อย่างนั้นเหรอเขาก็ไม่ได้ผิดหรอกนะแต่ว่า คุณก็ได้ เสร็จ การเริ่มต้นครั้งแรกของคุณหรือเปล่า ฉันก็ได้ ตกลงใจที่จะ ไปในสถานที่นี้เป็นที่แรกนะ นั้นก็ พยายามเข้านะ คุณจะทำสิ่งที่ดีขึ้นใน อนาคตต่อเวลาต่อไป เอาดื่มเถอะ <laughs> นี่มัน ไม่ใช่ ไม่ได้น่าโซคอเล็กเหรอ กบกบกบ โอ้ฉันมีพลังงานเพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> ใครจะไปสนใจ First Assignment กับตำแหน่งแรก ฉันก็จะ มีเกรดที่สูงขึ้น หลังจากได้พัก การ assignment การได้รับงานขั้นชิ้นต่อไปไหม โอ้โห โซคอเล็ก กินจนหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ฉันไม่สามารถไปพบหน้าคาชูป้าแล้วเพราะ ฉันก็ถ้าฉัน พ่ายแพ้ตอนนี้นะฉันยอมแพ้ตอนนี้ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดีที่สุด ให้กำลังใจตัวเอง ทุกๆคน <laughs> มิรันดา เทริโน่สู้สู้เทริโน่สู้ตายเทริโน่ไว้ลายสู้สู้เทริโน่ชนะ <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วของ quest จบแล้วครับ ไม่มีแล้วไหม quest ที่เป็น quest limited นะแต่จะมีเป็น quest ย่อยอีก quest หนึ่งหาตุ๊กตาหมี ได้โทเค็นมา 1,000
Welcome to the best.